อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็ด้วยผมกันทันนี้นะครับ วันนี้ก็จะไปเล่นเป็น sniper กันนะครับทุกคนจัดไปวันนี้ อ่าไปเล่นบทไหนดี สุ่มบทบาท โอเค สุ่มบทบาทดีกว่านะครับ sniper นี่ไงครับเจอแล้วสองใบ จัดไปเลย
My aim is true.
มาครับได้เป็นครับ เพียงแต่ตรงนี้เลย เดี๋ยวหาจุดที่ยิงก่อน นี่นี่นี่ปักหลักบนท่อ โอเค กดโหวตไปแล้ว ไม่ต้องเปิดครับ ไม่ต้องเปิดฟังอะไร เพราะว่า รู้สึกว่าแบบอ่า โอ้โหวตข้ามกันหมดนะครับ ปิดไฟ อ้าวโหแดงสแกนตัว นั่นไงขาวอยู่ เอาเอาขาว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  นี่มาปักหลักที่เดิมดีกว่า อยู่ไหนวะ เอ้าแดง กดปวดไปแล้ว เจอศพที่ไหนกดกดพิมพ์ <laughs> นั่นยังมีบอทอยู่นะ น่าจะประมาณสองสีหรือเปล่า แดงกับส้มนะ นอกนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นหมด เดี๋ยวมาบทใครสักคนก่อน นี่กิ้งก่าล่องหน อ้าโหวตส้มไปแล้วสองคนม่วงกับชมพู แต่ผมโหวตข้ามนะ <laughs> ปาดธรรมดาบ้างดีกว่า ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เอ้ายังไม่ได้ปิดตรงนี้ ยิงส้มไปเลย เอ้าไม่มีใครสนใจเลยเหรอ ทุกคนเงียบหมด อ่าโหวตไปเรียบร้อย ตายสองศพผมยิงทั้งนั้น ปาดปาดศพหนึ่งยิงศพหนึ่ง <laughs> ยังไงครับ อ้าว แดงโหวตม่วงผมกับม่วงโหวตข้ามนะครับ น่าจะบรรยายถูกแล้วนะ <laughs> ปิดประตู โอ้ ยิงมิ้นเลย เรียบร้อย ไม่ไปกัน <laughs>
As it should be.
เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นสไนเปอร์ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ